การทำบุญแบบไหนๆนั้น ก็ล้วนนำมาซึ่งความสุขและก็ความเจริญทั้งนั้น ดังนั้นมาร่วมกันทำบุญกันเยอะๆนะคะ ส่วนช่วงนี้นั้นจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
อามิตาพุทธ ญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน การสร้างบารมีของเรามันมีหลายๆวิธีนะในโดยเฉพาะทางพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนามหายานเนี่ย อาจจะ ทำอยู่ทั้งปีเหมือนกันก็จะมีช่วง อาจจะเป็นช่วงการเวลาโดยเฉพาะช่วง ที่ตามจันทรคติแบบจีนที่ถือว่าดาวนพเคราะห์เนี่ย นะฮะจะเป็นเทพที่ ดูแลชะตาชีวิตมนุษย์อีกแรงหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีธรรมเนียมในการบูชาเทพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในทางพระพุทธศาสนาเราเองท่านก็ไม่ได้ ปฏิเสธนะในการ ที่จะต้องพึ่งบารมีของเทวดาด้วย นั่นก็หมายความว่าแม้แต่ในคำให้พรเนี่ยนะฮะ อยู่ในพระวัตถุศัพท์ใช่ไหมฮะพระมังคลังละขันตุสัพพเทวดา นะฮะ สัพพเทวดาก็คือเทวดาทั้งหลายทั้งปวง นะจงมาคุ้มครองท่านทั้งหลาย นอกจากที่จะอ้างเอา สัพพพุทธสัพพธรรมสัพพสงฆ์แล้วเนี่ยยังมีสัพพเทวดาด้วยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คติของคนจีนซึ่งดั้งเดิมก็มีความเชื่อดั้งเดิมเป็นทุนเดิมคือทางลัทธิเต๋าก็จะบูชาเทพนะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย จึงผนวกผสมผสานกันเข้าด้วยดี เพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งปีจะมีกิจกรรมอยู่หนึ่งครั้งในการขอพรเทวดาผู้ที่ดูแลชะตาชีวิตที่เรียกว่าดาวนพเคราะห์ทั้ง9นะคนจีนนั้นเรียกว่ากิ๋ววังหุกโจ้ นะกิ๋ววังหุกโจ้เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะกิ๋ววังหุกโจ้อย่างเดียว ที่เรียกว่ากิ๋ววังหุกโจ้นะฮะก็คือว่าพระพุทธเจ้าผู้เป็นจอมราชัน จะมีอยู่อีกหนึ่ง ชุดใหญ่ก็เรียกว่า9พระองค์ด้วยความเมตตาในการอวตารจากพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าในอดีต7พระองค์และพระโพธิสัตว์อีก2รวมกันเป็น9นะ7 8 9ซึ่งตรงนี้ทาง ความเชื่อแบบเต๋า นะเขาก็เหมารวมว่าเป็น เทพเทวดาผู้มีศักย์ใหญ่ แต่ในทางของธรรมเนียมทางพระพุทธศาสนาท่านอาจารย์เสถียรภูรินันทะเนี่ยนะฮะ ท่านก็ สืบตามตำราปักเต้าเก่งหรือว่าตามตำราของเทศกาลกินเจเนี่ยนะฮะนั่นก็หมายถึงการเมตตาของพระพุทธเจ้าในอดีต7พระองค์นะ7พระองค์แล้วก็พระโพธิสัตว์อีก2 7 8 9ก็เป็น9พระองค์ คนจีนเราเรียกว่าเก๋ววังหุกโจ้ก็คือพระพุทธเจ้าผู้เป็นใหญ่ นะฮะผู้เป็นนพราชา นะอ้วงหรือหวังหวังนะตัวนั้นนะแปลว่า ผู้เป็นใหญ่หรือว่าแปลว่าผู้ปกครองใหญ่ นะ นั่นก็คือดาวนพเคราะห์ทั้ง9 1 ปี ตามจันทคติแบบจีนท่านถือว่าท่านจะมาช่วยเหลือมนุษย์อยู่ครั้งหนึ่ง นะฮะเพื่อที่จะมาสอดส่องดูแลแล้วก็จะมารับ เครื่องสักการะแล้วก็ญาติโยมก็จะเอาเครื่องสักการะมาถวาย เจตนาคือจะมาโปรด นะฮะจะมาโปรดชาวโลกเพราะฉะนั้นหลังจากเดือนศาสตร์ผ่านพ้นไปเดือนศาสตร์ก็ถือว่าเป็นเดือนทำบุญให้กับผี ทำบุญให้กับดวงวิญญาณ นะฮะผู้ล่วงลับตอนนี้ก็ หลังจากผ่านเดือน7นะฮะเดือน8ไปแล้วเนี่ยก็ จะมาเป็น เดือนที่สร้างบารมีให้กับคน เป็นบุญคนเป็นละ เดือนศาสตร์ชิกเวปัวเดือนคนตายที่เขาถือว่าทำบุญอุทิศนะฮะแล้วมาเดือน กิ๋วขอไปมาเดือน เก๋าวง นะฮะ หรือว่า มาเดือน9นะ เก้าแหวะ มาเดือนเก้าแหวะกิ๋ววังหุกโจ้เนี่ยก็จะเป็นการบูชาเพื่อคนเป็น วันที่ 23 กันยายน ถึงวันที่ 3 ตุลานะฮะ วัดธรรมปัญญารามบางม่วงโยมรีบมาลงชื่อไว้ตั้งแต่วันนี้พระท่านจะทำพิธีสวดมนต์ให้ตามธรรมเนียมเป็น วิธีปฏิบัติ ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาโปรดผู้คนบนโลกมนุษย์และจะเอาชื่อคนเป็นนะฮะชื่อคนเป็นๆเนี่ยอย่างชื่อของท่านทั้งหลายเนี่ยเพื่อเป็นการเสริมดวง ชะตาตามบารมีที่ ได้สืบทอดมาตามวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาวจีนเรามาเรื่อยนะฮะเบอร์โทรศัพท์นี้โทรแจ้งได้เลยนะครับไม่ได้มี การกำหนดว่าจะต้องทำบุญเท่านั้นเท่านี้ ขอให้ได้ทำก็แล้วกัน1 ปีครั้งเดียวอย่าให้โอกาสนี้ผ่านนะโยมนะผ่านแล้วผ่านเลยนะครับกิวหวังเซ้งหวย เทศกาลกินเจวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเฮงสิงตัว นะซึ่งอยู่ในวัดเฮงสิงหยี วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตำบลบางช้างอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเบอร์โทรศัพท์และเว็บไซต์นะที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เข้ามามีส่วนร่วมกับการ ฝากชื่อเพื่อบูชาองค์เทพเจ้าในการกินเจตามธรรมเนียมนั่นคือองค์พระพุทธเจ้าและองค์พระโพธิสัตว์จะมาอวยพรให้ท่านทั้งหลาย นะกิ้วหวังเซ้งหวยหุกโจ้ปอห่อจูสือหาเสียหาแกเพ่งอัง อามิตาพุทธ